มหาศึกล้างพิภพ Swallowed Star สิบสี่ บทที่ เจ็ดสิบเก้า พื้นที่เก็บของ ทุ่งแห่งดวงดาวอู่หลงเป็นหนึ่งในเก้าทุ่งแห่งดวงดาวขยะที่ยิ่งใหญ่ ถึงจะเป็นทุ่งแห่งดวงดาวที่ใช้เก็บขยะ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ต่างจากขุมทรัพย์เลย ภายในห้วงอวกาศอันมืดมิด เกิดระลอกคลื่นกระเพื่อมในอากาศ ยานจักรวาลสีเลือดรูปสามเหลี่ยมก็ปรากฏตัวขึ้นภายในห้องควบคุม หลัวเฟิงและดีแลนต่างจ้องมองไปยังตำหนักที่ลอยอยู่ในอวกาศในระยะไกล สิ้นสุดการถ่ายโอน การเดินทางในจักรวาลทมิฬเสร็จสมบูรณ์แล้ว หลัวเฟิง เราใกล้จะถึงพิกัดที่ระบุแล้ว จากตำแหน่งนี้จะใช้เวลา ยี่สิบห้า นาที เสียงของบาบาตะดังก้องภายในห้องควบคุมหลังจากหนึ่งปีสองเดือนในที่สุดเราก็มาถึงจนได้ การเดินทางมาที่นี่มันไม่ง่ายเลย หลัวเฟิงเผยรอยยิ้มเล็กน้อยขณะกล่าว ไปพบเทียนชงกันเถอะ ขอรับ ยานดาวเคราะห์หวินโม่ เร่งความเร็วอีกครั้งและกลายเป็นภาพเรือนราง มุ่งหน้าไปยังตำหนักในระยะไกลนั้นทันทีตำหนักนับสิบเรียงรายอยู่อย่างเป็นระเบียบบนพื้นที่ประมาณ หนึ่งแสน กิโลเมตร และพื้นที่ทั้งหมดโดยรอบมีกำแพงกั้นเอาไว้ทั้งหมด ตำหนักทั้งหมดที่ตั้งอยู่หลังกำแพงชั้นในนี้ มีความสูงแตกต่างกันออกไป และนอกตำหนักเหล่านี้มีทหารรักษาการหุ้มเกราะสีดำลาดตระเวนอยู่ตลอด ในขณะที่ระบบรักษาความปลอดภัยได้ค้นพบกลุ่มของหลัวเฟิงมานานแล้ว สัญญาณเตือนถูกส่งไปยังยานดาวเคราะห์หวินโม่ ผมชื่อหลัวเฟิงมาที่นี่เพื่อพบจักรพรรดิหลงจือ หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อยานถูกบังคับให้หยุดอยู่นอกกำแพง หลัวเฟิงและดีแลนจึงออกมานอกยานหลังจากนั้นเขาจึงเก็บยานไว้ขณะที่ทั้งสองลอยอยู่ในอวกาศเพื่อมองดูตำหนักที่กว้างใหญ่ รอบๆตำหนักมีพลังงานไร้ลักษณ์ปกคลุมไว้อย่างสมบูรณ์หลัวเฟิงสัมผัสได้ทันทีว่าพลังงานไร้ลักษณ์นี้มีระดับที่สูงกว่ายานดาวเคราะห์หวินโม่ ถ้าหากฝ่าฝืนคำสั่งแล้วบุกเข้าไประบบรักษาความปลอดภัยจะเริ่มทำงานและยานจะถูกจู่โจมทันที ครืนประตูขนาดใหญ่ตรงทางเข้าหลักเปิดออกชายในชุดเกราะสีเงินนำทหารรักษาการที่สวมชุดเกราะสีดำกลุ่มใหญ่มาด้วย เมื่อเห็นหลัวเฟิงและดีแลนเขาก็เผยรอยยิ้มให้เห็นบนใบหน้าทันทีคุณหลัวเฟิงอาจารย์กำลังรอคุณอยู่โปรดตามข้ามาหลัวเฟิงและดีแลนตามเขาไปติดๆครืนประตูทางเข้าปิดหลังจากพวกเขาก้าวผ่านเข้ามาขณะมุ่งตรงไปยังตำหนักที่สูงที่สุดและสง่างามที่สุดจากตำหนักทั้งหมดในนี้ ที่ทางเข้ามีทหารชุดขาวกลุ่มใหญ่ยืนอยู่ที่นั่น พวกเขาทั้งหมดอยู่ในระดับสูงสุดของผู้ครองดาวหลัวเฟิงและดีแลนตามชายในชุดเกราะสีเงินเข้าไปในตำหนักตามทางเดินลาดเอียงไปถึงห้องโถงที่เงียบสงบอย่างรวดเร็ว ฮ่าฮ่าหลัวเฟิงนี่เป็นครั้งแรกจริงๆที่เราได้พบกันจักรพรรดิหลงจือที่มีผิวสีแดงเข้มเขาหัวเราะเสียงดังและกล่าวนั่งก่อนทั้งสองคนขอบคุณครับหลัวเฟิงกล่าวด้วยความเคารพจากนั้นดีแลนและเขาก็นั่งลงพร้อมกันครั้งสุดท้ายที่เราพบกันคือในจักรวาลเสมือนเนื่องจากเครือข่ายทั้งหมดอยู่ภายใต้การดูแลของสมาพันธ์จักรวาลเสมือน หลายสิ่งหลายอย่างจึงไม่สามารถพูดได้อย่างเต็มที่จักรพรรดิหลงจือกล่าวในตอนนั้นคุณบอกว่าต้องการซื้อซากแมลงในระดับผู้ครองดาวในสภาพสมบูรณ์สิบล้านตัว ผมไม่รู้ว่าคุณได้ตรวจสอบไปบ้างหรือเปล่าอันที่จริงตัวเลขนี้เป็นขีดจำกัดสูงสุดที่ผมสามารถจัดให้คุณได้เลย หลัวเฟิงตกตะลึงทุ่งแห่งดวงดาวทั้งเก้าแห่งนี้แค่จำนวนความมั่งคั่งจากทุ่งแห่งดวงดาวเพียงหนึ่งแห่งก็มีมากกว่าประเทศในจักรวาลทั้งหมดแล้ว จักรพรรดิหลงจือเน้นย้ำด้วยเหตุนี้ผู้บริหารระดับสูงในทุ่งแห่งดวงดาวอู่หลงนี้จึงมีทั้งหมดห้าคน พวกเขาแยกตัวออกมาจากสมาพันธ์จักรวาลเสมือนสมาพันธ์โคลอสเซียมขวานศึกธนาคารอันดับหนึ่งในจักรวาลธนาคารกาแล็กซี่ในจักรวาลและกลุ่มทหารรับจ้างแห่งจักรวาลห้าเลวีอาธานในขณะที่การซื้อขายไม่เกินสิบล้านชิ้น เราทุกคนสามารถดำเนินการได้ด้วยตัวเอง แต่ถ้ามีการซื้อขายที่เกินสิบล้านชิ้น ทั้งห้าคนต้องร่วมกันตรวจสอบ จักรพรรดิหลงจือยิ้ม หลัวเฟิงพยักหน้า และบนทุ่งแห่งดวงดาวนี้ซากศพแมลงระดับผู้ครองดาวขั้นที่เก้าหนึ่งแสนตัวมีราคาอยู่ที่หนึ่งหมื่นธาตุผสาน คุณต้องการซื้อสิบล้านตัว ก็จะเท่ากับหนึ่งล้านธาตุผสาน เขามองไปที่หลัวเฟิง เมื่อพิจารณาถึงขีดจำกัดที่คุณซื้อสิบล้านตัว ดูเหมือนว่าคงมีคนบอกคุณเกี่ยวกับเรื่องนี้ สินะ นี่มันบังเอิญเกินไปแล้ว หลัวเฟิงตกตะลึง ไม่มีใครบอกผมจริงๆ มันบังเอิญพอดี จักรพรรดิหลงจือเหลือบมองไปที่หลัวเฟิง โดยที่ไม่ได้พูดอะไรอีก อืม ซากแมลงในระดับสูงสุดของผู้ครองดาวสิบล้านตัว ราคาหนึ่งล้านธาตุผสานรอสักครู่เดี๋ยวผมจ่ายเลย มีส่วนลดอะไรไหม หลัวเฟิงถาม จักรพรรดิหลงจือส่ายหัว นี่เป็นราคาคงที่ซึ่งกำหนดโดยเลวีอาธานทั้งห้า ซากแมลงระดับสูงสุดของผู้ครองดาวหนึ่งแสนตัว หรือซากแมลงระดับสูงสุดของผู้ครองแดนหนึ่งพันล้านตัว ราคาจะอยู่ที่หนึ่งหมื่นธาตุผสานทั้งหมด ไม่สามารถลดราคาได้เลย หลัวเฟิงขมวดคิ้ว เขาตั้งใจมาหาจักรพรรดิหลงจือ ด้วยความหวังว่าจะได้ส่วนลด แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นผมเองหรืออีกสี่คนที่เหลือ ตามข้อตกลงของเรา ราคาได้ถูกกำหนดไว้เป็นมาตราฐานแล้ว เราไม่สามารถกระทำการใดๆได้เลย ในขณะที่เขาสังเกตเห็นท่าทางของหลัวเฟิง เขาอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา นี่เด็กน้อย ดูเหมือนเจ้าจะประหม่า ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนั้น สบายใจได้ กฎหมายย่อมต้องมีช่องโหว่ เขาลูบคางขณะมองมาที่หลัวเฟิง อัญประกาศคู่ จากการที่คุณได้รับการแนะนำโดยเจ้าหน้าที่สายฟ้าสีม่วง และคุณเป็นศิษย์ของจักรพรรดิเจินเยี่ยนซึ่งเป็นคนที่ผมเคารพผมมีวิธีที่พอจะช่วยได้ หลัวเฟิงตั้งใจฟัง ประเด็นสำคัญคือจำนวนเงินต้องไม่น้อยกว่านี้ และประเด็นที่สองคุณน่าจะรู้ว่ากลุ่มซากแมลงมีหลายแบบหลายประเภท แมลงที่อยู่ในระดับผู้ครองดาวขั้นที่เก้าเหมือนกันแต่ราคาบางศพก็ไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับสภาพ และด้วยเหตุนี้พวกมันบางตัวจะมีราคาที่ต่างกันมากถึงสิบเท่า ดวงตาของหลัวเฟิงทอประกาย ใช่แล้ว ซากแมลงหอกแห่งเงาในระดับสูงสุดของผู้ครองดาว เมื่อเทียบกับตั๊กแตนตำข้าวในระดับเดียวกัน ราคาจะเท่ากันได้อย่างไร มันจะต่างกันประมาณห้าเท่า ทุกๆหนึ่งแสนศพจะถูกขายในราคาหนึ่งหมื่นธาตุผสาน แต่ในทุ่งแห่งดวงดาวนี้ มีซากศพนับไม่ถ้วนถูกเก็บไว้และแบ่งออกเป็นยูนิตนับไม่ถ้วน ภายในยูนิตบางทีจะมีศพระดับสูงบางทีจะมีระดับต่ำ ในบรรดาศพที่อยู่ในระดับสูงสุดของผู้ครองดาว ยูนิตที่ต่างกันจะมีราคาต่างกัน สองถึงสาม เท่ามากสุดอาจต่างกันได้ถึงสี่หรือห้าเท่า หลัวเฟิงพยักหน้า ใช่แล้ว ซากศพแมลงหอกแห่งเงาสิบล้านตัว เมื่อเทียบกับซากตั๊กแตนตำข้าวสิบล้านตัว ความแตกต่างคือห้าเท่า ห้าเท่านี้ จากจำนวนเงินหนึ่งล้านธาตุผสาน แต่สามารถซื้อซากแมลงมูลค่าห้าล้านธาตุผสาน ผลกำไรนี้น่าตกตะลึงยิ่ง ถ้าซื้อในราคาหนึ่งล้านธาตุผสานมูลค่าของซากแมลงที่จะได้จะอยู่ที่ห้าล้านธาตุผสานเท่ากับจะมีกำไรสี่ล้านธาตุผสาน แน่นอนว่าในความเป็นจริง เป็นเรื่องยากที่จะพบความแตกต่างของราคาขนาดนี้ โดยปกติความแตกต่างจะอยู่ที่ประมาณสองหรือสามเท่าเท่านั้น นี่คือสองร้อยหมายเลข เทียนชงพลิกมือของเขาและโยนการ์ดโลหะสองร้อยใบออกมาให้หลัวเฟิง มีตัวเลขมากมายสลักไว้ที่การ์ดทุกใบ นี่คือ หลัวเฟิงยกมือขึ้นและใช้พลังงานวิญญาณเก็บพวกมันไว้ การ์ดโลหะทุกใบมีขนาดประมาณฝ่ามือของเขา มีตัวเลขที่ซับซ้อนอยู่บนการ์ดเหล่านี้จำนวนมาก บี สองสี่หกหนึ่ง เก้า ห้า สี่ ห้า สามจุดหนึ่ง ยู สามสี่ ศูนย์ สอง เก้า หก สอง แปด เก้า วี เจ็ด หนึ่ง แปด สาม สาม ทุกตัวเลขแสดงถึงยูนิตสินค้า เทียนชงหัวเราะ ด้วยการ์ดโลหะหนึ่งใบคุณจะสามารถซื้อซากแมลงระดับสูงสุดของผู้ครองดาวได้หนึ่งยูนิตและทุกยูนิตมีหนึ่งแสนตัว หลัวเฟิงตกตะลึง สองร้อยยูนิตนี้ไม่เลวเลย พวกมันเกินมูลค่าของจำนวนเงินที่จ่ายไปมาก และบางยูนิตก็มีแมลงระดับสูงด้วย เทียนชงหัวเราะ ผมให้การ์ดโลหะสองร้อยใบให้คุณเลือกคุณไปเลือกหนึ่งร้อยยูนิตที่ดีที่สุด เมื่อคุณเลือกเสร็จแล้ว คุณก็ค่อยคืนการ์ดโลหะที่เหลือให้ผม เข้าใจแล้ว หลัวเฟิงยิ้มและพยักหน้า เขารู้สึกขอบคุณอยู่ภายในเทียนชงผู้นี้ไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์อะไรเลยจากเขา หลัวเฟิงไม่รู้แน่ชัดว่าเทียนชงต้องการอะไร แล้วหลัวเฟิงจะตอบแทนเขายังไงได้บ้าง เขาค่อนข้างจะชอบช่วยเหลือผู้อื่น และบางครั้งความชอบเหล่านี้ มันมีค่ามากกว่าการได้รับผลประโยชน์ใดๆเลยด้วยซ้ำ และจะเป็นประโยชน์มากขึ้นในอนาคต การจะอยู่ในตำแหน่งที่ร่ำรวยเช่นนี้ ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต โอ้ ผมเกือบลืมไป รับนี่ไปด้วย นี่คือแหวนมิติขนาดกลาง เทียนชงโยนแหวนเงินออกมา ภายในมีโลกภายในที่มีพื้นที่หนึ่งแสนกิโลเมตร เนื่องจากคุณซื้อวัตถุดิบมูลค่าหนึ่งล้านชิ้นคุณจึงมีโอกาสไปที่ภูเขาขยะเพื่อเก็บสมบัติ เก็บสมบัติ หลัวเฟิงตกตะลึง อืม เทียนชงพยักหน้า สงครามนอกพื้นที่ได้ก่อให้เกิดซากศพและซากศพจำนวนนับไม่ถ้วนนั้นก็ถูกส่งมาที่นี่ ซากศพทุกประเภท สิ่งมีค่าบางอย่างได้ถูกแบ่งออกมาขาย ทำให้บางครั้งจะมีพวกซากที่เหลือที่ไม่ได้ถูกนำออกมาขายกองเป็นภูเขาขยะ พวกที่มาที่นี่เพื่อซื้อของ ล้วนแล้วแต่ได้รับแหวนมิติและได้สิทธิ์เลือกของบางอย่างในภูเขาขยะมาใส่ไว้ จนกว่าพื้นที่ภายในแหวนจะเต็ม เมื่อพื้นที่ในแหวนเต็มแล้วก็จะถือว่าสิทธิ์ของคุณสิ้นสุด เช่นกัน หลัวเฟิงพยักหน้า ด้วยพื้นที่หนึ่งแสนกิโลเมตร เราสามารถใส่ศพได้มากเลย เราเริ่มเห็นความมั่งคั่งของทุ่งแห่งดวงดาวทั้งเก้านี้ได้ชัดเจนแล้ว มูลค่าของพวกมันมหาศาลจริงๆ และภูเขาขยะที่สะสมมาตั้งแต่อดีต ในบรรดาภูเขาขยะจำนวนนับไม่ถ้วน ใครจะรู้ว่ามีของอะไรถูกเก็บไว้ไหนบ้าง บางทีอาจมีสมบัติอยู่บ้าง เทียนชงกล่าวว่า คุณได้รับแหวนมิติและมันเป็นแหวนขนาดกลางมันสามารถเก็บได้ค่อนข้างน้อย ไปเลือกสิ่งของของคุณให้ดีก่อน คุณอาจได้รับสมบัติบางอย่าง หลัวเฟิงหัวเราะ ก่อนอื่นคุณไปที่ฝ่ายการเงินเพื่อชำระค่าสินค้า หลังจากนั้น คุณสามารถเข้าสู่พื้นที่บนทุ่งแห่งดวงดาวอู่หลงที่เปรียบเสมือนขุมสมบัติขนาดใหญ่นี้ได้ จากนั้นคุณก็ค่อยๆเลือกยูนิตซากแมลงและสมบัติของคุณ เทียนชงหัวเราะและยืนขึ้น การ์ดโลหะสองร้อยใบและแหวนมิติสีเงินทั้งคู่เป็นผลตอบแทนของหลัวเฟิงเขาสามารถเข้าสู่พื้นที่บนทุ่งแห่งดวงดาว และเลือกวัสดุที่ต้องการไปได้ นายท่านหลัวเฟิง ซากศพระดับผู้ครองดาวขั้นที่เก้าจำนวน หนึ่งร้อย ยูนิต รายการดังกล่าวเรียบร้อยแล้วค่ะ จำนวนเงินหนึ่งล้านธาตุผสาน ได้ถูกโอนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ หญิงสาวระดับอมตะที่มีผมยาวสีทอง กล่าวด้วยความเคารพ อืม เทียนชง พยักหน้าเขาหันไปมองหลัวเฟิงและดีแลน หลัวเฟิงไปกันเถอะ ผมจะส่งคุณไปยังทุ่งแห่งดวงดาว ในอาณาเขตของมนุษยชาติ มีการโอนเงินผ่านบัญชี เกิดขึ้นในทุ่งแห่งดวงดาวอู่หลง ซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าทุ่งแห่งดวงดาวขยะ ผู้โอนเงินคือหลัวเฟิงหรือหมายเลขสาม จำนวนเงินที่โอนหนึ่งล้านธาตุผสาน เพื่อซื้อซากแมลงระดับสูงสุดของผู้ครองดาว จำนวนหนึ่งร้อยยูนิต และได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปยังพื้นที่บนทุ่งแห่งดวงดาว เพื่อเก็บซากวัตถุดิบเชื่อว่าในอีก สิบถึงสามสิบ วันข้างหน้าหมายเลขสามน่าจะเคลื่อนไหวอีกครั้งในพื้นที่นั้น จบบทที่ เจ็ดสิบเก้า ขอบคุณที่เข้ามาช่วยติดตามรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ